สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะพาทุกคนครับ สายกางเต็นท์ครับไม่ควรพลาดนะครับ ต้องดูคลิปนี้นะครับ นี่คือฮะอุทยานแห่งชาติแม่ปืมครับ แล้วเราจะเห็นฮะตรงนี้คือจุดกางเต็นท์ครับ จุดกางเต็นท์ริมอ่างครับริมอ่างเก็บน้ำแม่ปืมครับที่อำเภอเมืองครับจังหวัดพะเยาครับนี่คือบรรยากาศสุดยอดครับจะมีสะพานฮะสะพานพอใจสกายวอล์กวิวครับสามารถเดินฮะเดี๋ยวพี่วุฒิจะถ่ายให้ทุกคนเห็นก่อนครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก5 โมงนะครับแดดร่มลมตกครับก็จะมีผู้คนฮะมากางเต็นท์กันครับบรรยากาศดีฮะเดี๋ยวกลางคืนพี่วุฒิจะมาถ่ายที่สะพานสะพานนี่เหมือนติดไฟฮะเหมือนอย่างสกายวอล์กเลยฮะนะครับเหมือนอย่างสะพานสกายวอล์กครับสามารถเดินฮะเดินชิวๆได้ฮะก็มาถ่ายรูปกันครับยามเย็นก็มีคนมาถ่ายรูปครับมาวันนี้ฮะคนไม่เยอะนะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นจุดกางเต็นท์ครับเป็นฮะทางมีทางเดินศึกษาธรรมชาติครับมาพายเรือคายักกันก็ได้นะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างฮะมีนี่ครับแล้วก็มาถึงยามค่ำคืนเห็นไหมครับเมื่อกี้พี่วุฒิยืนอยู่จุดนี้แหละครับเราก็จะเห็นครับเห็นว่าเป็นเขาเป็นสะพานครับก็จะมีไฟครับมีไฟติดอยู่ตลอดไปเลยนะครับนู้นเดินไปไกลลิบเลยครับสามารถเดินฮะยามค่ำคืนครับเดินข้างแรมสามารถมาเดินที่บนสะพานนี้ฮะแล้วก็มองดูดาวฮะเราจะเห็นดาวฮะดาวบนฟ้าระยิบระยับเต็มไปหมดเลยครับคนที่อยู่กรุงเทพหรืออยู่ในเมืองครับไม่อาจมองเห็นได้นะครับจะต้องมาอยู่ตามป่าตามเขาครับที่มันมืดๆฮะแล้วมองขึ้นไปบนฟ้าฟ้ามืดครับเราจะเห็นแสงนะครับมีดาวฤกษ์ดาวต่างๆนานาเยอะมากๆบนท้องฟ้านี่มีดาวฮะอาจจะมีดาวไหนที่มีมนุษย์อยู่ก็ได้นะครับมีมนุษย์หรือว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่สักดาวสักจุดหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีดาวฤกษ์เยอะครับบนท้องฟ้าครับนะนี่คือบรรยากาศครับที่เมื่อตอนเย็นพี่วุฒิมายืนถ่ายณจุดนี้วันนี้พี่วุฒิมาถ่ายเย็นค่ำแล้วก็ยามเช้าอีกทีนะครับพี่วุฒิถ่ายทั้งหมด3เวอร์ชันครับถ่ายมาให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับมาครับมากางเต็นท์ครับนี่สายกางเต็นท์ครับมีเต็นท์มากางก็ได้นะครับหรือว่ามาเช่าเต็นท์จากอุทยานก็ได้นะครับหรือว่ารถบ้านฮะรถบ้านที่ว่าสามารถมาจำไฟที่นี่ก็ได้นะครับรถบ้านก็คิดคันละ200 บาทครับแต่ส่วนที่คนมากางเต็นท์ครับเอาเต็นท์มาเองนี่เสียค่าน้ำครับคนละ30 บาทณสถานที่แห่งนี้ครับเขามีน้ำอุ่นให้ฮะน้ำอุ่นให้อาบนะครับเห็นไหมครับยามค่ำคืนเนี่ยนี่ที่ไฟวิ่งไปไกลๆนิดๆเราสามารถเดินไปนะฮะเดินไปได้สบายๆเดินกระหนุงกระหนิงไปฮะเนี่ยนะมาพาแฟนมาแล้วก็เดินไปเรื่อยๆครับมาครับนี่คือบรรยากาศเรามาถ่ายฮะถ่ายยามค่ำคืนครับพี่วุฒิสายอึดครับมาตอนเย็นเรามาดูอย่างหนึ่งแล้วมาตอนเช้าเดี๋ยวนี่กลางคืนเดี๋ยวตอนเช้าเราก็จะถ่ายทุกคนเห็นว่ายามเช้าครับยามเช้าหน้าหนาวครับหน้าบริเวณแถวนี้ก็จะมีหมอกฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอยู่นะครับบรรยากาศดีครับมาขี่จักรยานก็ได้ครับณสถานที่แห่งนี้มีทางจักรยานครับทางจักรยานก็เป็นทางลาดยางดีครับชมบรรยากาศครับป่าไม้เขียวขจีนะครับ นี่คืออ่างฮะอ่างเก็บน้ำครับอ่างเก็บน้ำแม่น้ำปืมครับเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดพะเยานะครับ เป็นแหล่งน้ำที่เขาลงมาจากป่าเขาด้านบนนะครับ ไหลมาตามแม่น้ำปืม แล้วเขาก็ ทำกรอบอ่างกั้นไว้ฮะกั้นเก็บน้ำไปแล้วก็ปล่อยน้ำลงไป ปล่อยน้ำลงไปน้ำก็จะไหลลงไปที่แม่น้ำอิง แม่น้ำอิงก็จะไหลไปที่กวานพะเยาครับเนี่ยมันเป็น step step ไปครับนี่ยามค่ำคืนบรรยากาศดีมากๆเลยครับ มากางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติครับปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดครับนี่คือสะพานฮะที่พี่วุฒิถ่ายให้เห็นนะครับว่าที่เขาติดไฟมองดูไกลๆฮะสะพานเดินเรียบๆเห็นว่าเดินสบายๆชิลๆครับอากาศเย็นๆยามเนี้ยเดินดูนู่นดูนี่สบายครับแล้วก็มองดูดาวนะครับมองดูดาวครับบรรยากาศดีครับพี่วุฒิถึงบอกว่ามาครับอยู่นี่คืออยู่เขตเมืองครับ วิ่งจากทางถนนใหญ่ฮะเข้ามาประมาณ 6 กิโลครับเข้ามาถึงที่ทางดีฮะลาดยางดีมากๆมาที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมแห่งนี้ครับมานอนครับมานอนดูดาวกันหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้ครับตอนนี้คือตอนเช้าครับพี่วุฒิก็มานอนนะมาเช่าเต็นท์นอนเต็นท์อยู่นี่ฮะอยู่ที่ริมอ่างครับนี่คืออ่างเก็บน้ำแม่ปืมนะครับเห็นไหมครับบรรยากาศดีมากๆร่มรื่นครับก็มองไปไกลๆมองไม่ค่อยเห็นอะไรครับอันนี้ที่พี่วุฒิมานี่อันนี้ไม่ใช่ฝุ่นนะครับอันนี้คือยามเช้าฮะก็จะมีหมอกครับไอหมอกครับสบายๆครับแล้วก็ให้รางวัลสำหรับคนตื่นเช้าครับก็คืออากาศดีมากๆครับอากาศเย็นสบายๆชิลๆมายืนถ่ายรูปครับณที่ครับริมอ่างน้ำแม่ปืมครับเดี๋ยวพี่วุฒิออกจากนี้ไปพี่วุฒิก็จะไปดูฮะไปตรงนู้นจะเห็นว่าพระอาทิตย์ฮะพระอาทิตย์ขึ้นที่บนสันอ่างเก็บน้ำครับแม่ปืมครับนี่คือบรรยากาศเห็นไหมพี่วุฒิมาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับแล้วพี่วุฒิจะเอาภาพดีๆครับเอาสิ่งดีมาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพรสวนดอกไม้เข้าไปจารึกแสวงบุญตามวัดต่างๆครับเที่ยวถ้ำเที่ยวทะเลครับโอ้โหดำดูปะการังพี่วุฒิในช่องนี้มีครบ จบอยู่ที่เดียวนะครับเข้ามาดูในช่องของพี่วุฒิได้ครับมีครับทั่วไทยครับเดินทางทั่วไทยแล้วก็ออกต่างประเทศด้วยครับเราก็โกอินเตอร์นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเอาแต่ประเทศไทยมาให้ชมเราจะมีฮะเกาหลีก็มีครับประเทศจีนก็มีครับมีหลากหลายครับเอามาให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับก็อย่าลืมฮะช่วยแชร์ให้พี่วุฒิหน่อยนะครับเพราะว่าพี่วุฒิลงคลิปพี่วุฒิไม่ได้โปรโมทนะครับเขาก็ปิดค่าการมองเห็นครับไม่ค่อยเปิดครับฉะนั้นครับใครที่ได้มาเห็นคลิปของพี่วุฒิก็ถือว่าคนนั้นโชคดีนะครับเรามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับเรามาเที่ยวทริปกับพี่วุฒินะครับไปกันกับพี่วุฒิทุกแห่งทุกหนนะครับนี่คือฮะอุทยานแห่งชาติแม่ปืมพี่วุฒิก็ถ่ายฮะหรือว่าใครที่จะมานั่งจะมาพายเรือคายักก็ได้ครับนี่ยามเช้าเห็นไหมครับเมื่อคืนที่เราเห็นสะพานฮะที่จะมีไฟยาวระยิบระยับฮะเขาเรียกว่าสกายวอล์กฮะเป็นสะพานพอใจสกายวอล์กวิวฮะชื่อเขาเป็นแบบนี้นะครับก็สามารถเดินไปถึงเนี่ยไกลเหมือนกันนะครับจากฝั่งเดินไปถึงต้นไม้ร่มๆฮะจะมีหรือบางคนเนี่ยชอบชมนกฮะชมนกครับเทศกาลนกฮะนกน้ำฮะนกน้ำก็หนีมาจาก ไซบีเรียฮะจากหนีหนาวมา มาพึ่งมาอยู่ณสถานที่แห่งนี้นกเยอะมากๆครับณสถานที่แห่งนี้ฮะนกเยอะครับ แต่น้องนกไม่มีนะครับพี่วุฒิไม่เจอน้องนกนะครับ มีแต่นกนานาพันธุ์เยอะแยะไปหมดนะครับ นี่คือบรรยากาศครับที่จอดรถ จอดรถก็เขาก็มีให้จอดนะครับ ก็มีอยู่แค่ส่วนหนึ่งนะบริเวณแถวนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเทศกาลคนเข้ามาเยอะๆเนี่ยเขาจะให้รถวิ่งเป็นวันเวย์ฮะแล้วข้างบนนี้ด้านหนึ่งก็ให้จอดรถครับก็วิ่งวนไปเรื่อยๆครับนี่คือบรรยากาศเห็นไหมครับบรรยากาศร่มรื่นมีชิงช้าให้นั่งแกว่งครับ อากาศยามเย็น ยามเช้านี่ดีมากๆครับมาณสถานที่แห่งนี้นะครับ นี่คืออุทยานแห่งชาติครับแม่ปืมครับเป็นจุดกางเต็นท์ครับซึ่งสายเต็นท์ครับสายเต็นท์ควรจะมาที่นี่สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ นี่คือครับบรรยากาศดีฮะร่มรื่นครับ ถนนหนทางก็ดีฮะแล้วเนี่ยมีสนามหญ้าให้กางครับกางกันสบายๆชิลๆเมื่อคืนฮะเมื่อคืนพี่วุฒิถ่ายตอนเย็นกันอย่างหนึ่งแล้วนี่คือตอนเช้านะครับถ่ายให้เห็น 3 จุดเห็นไหมสามเวลาครับจะให้เห็นทุกคนได้เห็นว่าณบริเวณแถวนี้มันบริเวณที่ริมอ่างน้ำที่มันร่มรื่นมากๆเลยครับบรรยากาศดีฮะดีจริงๆครับพี่วุฒิก็มานอนแล้วครับหนึ่งคืนครับหนึ่งคืนที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมครับเราฮะเรามานอนเต็นท์ครับพี่วุฒินอนทุกสิ่งทุกอย่างครับ เราเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมง่ายๆครับนอนเต็นท์ครับนอนรีสอร์ทนอนโรงแรมไม่ว่าจะเป็น2ดาว3ดาว4ดาวก็นอนครับนะแต่5ดาวนี่ต่างจังหวัดไม่มีนะครับ เราก็มาที่บรรยากาศแบบนี้ครับ สุดยอดครับเห็นไหมครับวิวดีวิวสวยครับยามเช้าครับ ธรรมชาติจะให้รางวัลชีวิตสำหรับคนที่ตื่นเช้าครับคืออากาศดีฮะแล้วเรามาที่บนสันฮะสันอ่างเก็บน้ำครับ เรามาชมครับพระอาทิตย์ขึ้นฮะขึ้น แต่พี่วุฒิมาขณะที่รับขอบที่ขึ้นจากน้ำมานะมาไม่ทัน มาตอนนี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับสวยแต่ว่าสวยครับสวยมากๆเลย พระอาทิตย์สีทองส่องสะท้อนลงมาที่พื้นน้ำเนี่ยทำให้มันดูให้มันยิ่งสวยใหญ่ครับ บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒินะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ แล้วพี่วุฒิจะเอาภาพดีๆมาฝากทุกคนครับ อย่าลืมช่วยแชร์นะครับ วันนี้กราบ